พวกเหล้าที่เป็นเหล้าพื้นเมืองเหล้าบ้านเราอะไรเงี้ยมันสามารถไปผสมทำค็อกเทลได้เป็นเมนูค็อกเทลที่กินเพื่อสุขภาพ
ถ่ายรูปเดี๋ยวขอช็อตหนึ่งเลยโป้ง
มอมเมียเหรอ
ว่าเมีย
เอาฝั่งนี้เหรอ
เออ เริ่มทำค็อกเทลเอาสาโทเปรี้ยวๆกูเป็น base ก่อนเลย
อ่ะอันแรกที่เราจะทำเป็นโมจิโต้สูตรโมจิโต้มันก็คือหลักๆมันจะมีเหล้ารัม
เออ
มะนาว
เราฟอนได้ไหม
เหล้าฟ้อนได้เต้นหน้าฮ้านได้ไม่ติดสะระแหน่น้ำตาลเราจะเอาตัวสาโทเนี่ย มาเป็น base แทนใช่ไหมหรือว่าใส่เหล้ารัมไปด้วย
เออ แต่รับด้วยด้วยหน่อยนึง
ว่าต้อง ต้องใส่เหล้ารัมไปด้วยแล้วให้ให้สาโทมันออกเปรี้ยว
เพราะว่าเพราะว่า ไม่เพราะว่าเพราะว่าสาโทเรามันแอลกอฮอล์มันต่ำไปแล้ว
อ่าใช่ใช่
<laughs> มะนาวก่อนอยู่ไหนมะนาวอยู่นี่
มะนาวอยู่นู่น โอ้รายการนี้ต้องมานั่งหั่นมะนาวให้อีก
มะนาวมะนาวไม่ต้องเยอะนะมันเปรี้ยวแล้วนะ
คราวนี้เหล้าลำเนี่ยกูมีสองลำ อันนี้ก็ลำอันนั้นก็ลำนี่ก็ลำ อันนี้เบอร์เบิลไม่ใช่
จริงๆแล้วก็กินแล้วเขาใช้ไว้ลำกันอ่ะ
ไว้ลำ
เอาไว้ลำก่อนเด้อเด้อ
อันนี้มันเป็นน้ำตาลลำ ใช้ตัวนี้ได้ไหมได้แหละอันนี้ก็ลำ
อันนี้ลำเหรอ
อืม
ใช้ได้
Made in Cuba
อันนั้นลำเหรออ่ะ ใช้เนี่ยคือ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 หน่อย เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งใส่เหล้าทีนี้เราต้องใช้สะระแหน่นะมาด้วยน้ำตาลอย่างน้ำตาล
ไม่ใช่ตัวตัวตวงออนอยู่นี่
อะไร
ไป
อะไรอ่ะ
ซื้อมาให้เอาทั้งหมดเนี่ยใส่นี่แล้วเฮียนี่ตำ
ไม่ใช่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 หลักการเป็นอย่างนี้เขาทำในแก้วกันเลย จริงๆมึงเบิ่งกูก่อนกูกูหูยุกูหูยุกูหูยุถามเบิ่งถามเบิ่งถามเบิ่ง
อ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะตีกันแล้วอีก
อันนี้เคยทำครั้งหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบมีอะไรบ้างนะเอาใหม่
<laughs>
เอ้ยกูจำได้
มีอยู่สี่อย่างเหล้ามะนาวสะระแหน่น้ำตาล
เออน้ำตาลไม่เยอะนะ
อืม
ตามมาหน่อยนึง
ต้องตวงไหม
ไม่ต้องหรอก
อ่ะ ซื้อมามันต้องใช้อะไรไปตวงด้วยไม่ได้ตวง
มึงก็ดวงตาก็ได้ ผู้บ่าวแถวบ้านคุณเป็นบ้าพี่ตวงเป็นพ่อหมอ
แมน กูไม่ได้หมอกูเป็นด็อกเตอร์
ไม่ไม่ใช่ฝรั่งคนเดียว
เฮ้ยเหมือนเลยเหมือนนะ
อ้าวมึงตวงลำทีนี้
ไม่ใช่ อันนี้บาร์เทนเดอร์ ใจดีให้เยอะ วันนี้ออกมานอกสถานที่ครั้งแรกนะ ร้อนเหมือนกันนะที่คิดไว้ว่าเออไปนาตกปลาแล้วก็ทำนู่นนี่ถ่าย เลิก
ขอโทษนะครับ เพื่อนกันเองครับกินเอง ไม่ทันละ
อ่ะทีมงานไปกิน <laughs> ข้างหน้านี่เหมือนทำส้มตำเหมือนกันนะ
<laughs> มีหายด้วยเยอะ นะเดี๋ยวเอาทับหนึ่งเอาทับหนึ่งเพื่อนเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
กูกูว่าถ้าเป็นเราเราใส่นอกเหล้าน้อยไปว่ะ
เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่กินด้วยไอ้เหี้ย
เอาโยน อันนี้คืออะไรนะ
หมดปะล่ะ
ไม่เอาใจเย็นใจเย็น อืม อืม <laughs> ออกมาโทนสดชื่นแต่แอลกอฮอล์มันน้อยไปหน่อยมึงว่าปะว่าไง
อ่าก็มันจืดมันออกเออแม่งเหมือนกินน้ำมะนาวอ่ะ
ใช่ ดีเลยนะแต่หมายความว่าเอาเหล้าไปอีกดิ
เออมันไม่รู้สึกของสาโท
อืมเพราะสาโทมันเปรี้ยวไปแล้ว
เออ
เออ แล้วแม่สาโทมันมันเปรี้ยวอยู่แล้วด้วย
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
เดี๋ยวไปให้เมียกูกินดีกว่า ใส่แล้วใส่แล้วใส่เพิ่มขอช็อตหนึ่งในโป้ง
มอมเมียเหรอ
มึงว่าเมีย
เอาฝั่งนี้เหรอ
เออ แล้วแต่มันขับรถกลับมาลูกกลับบ้าน เอาอีกแก้วหนึ่งให้เจ้าของร้าน <laughs> อีกช็อตหนึ่ง อีกช็อตหนึ่งเลยไม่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 เอาให้เจ้าของร้านดีกว่า ไม่มันใส่นี่เยอะไปหน่อยเท่าไหร่นะ ไหนมีอะไรบ้างวะโอเปอเรชั่น
มันใส่เบียร์และใส่เหล้าเวอร์เบิล คราวนี้เบียร์ที่เราได้มาวันนี้มันเป็นเบียร์
เบียร์ดำ
เป็นเบียร์ดำเป็นเบียร์ stout
ไม่จริงๆแล้วมันมันคือ bitter หมายความว่าถ้าตามสูตรจริงมันเป็นเหล้าขมเป็นพวกตระกูล
อ่า
bitter
อ่า
แต่เราก็สไตล์เราก็ไม่สนใจอยู่แล้วไม่สนใจหาอะไรอยู่แล้ว
รุ่นน้องต้มเบียร์มาไอเทิดไอเทิดไอเทิดชอบต้มชอบต้ม
เออ ไอ
stout
ไอเทิดขายต้นไม้ของสิบสี่
ขายต้นไม้คลองสิบสี่
เออสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ
อันนี้สปอนเซอร์ให้ไม่คิดตังค์พี่น้องกัน
เออ
ขายต้นไม้คลองสิบสี่วันวันไม่ทำอะไรนั่งต้มเบียร์
<laughs> พวกขายต้นไม้ไม่ได้
ขายต้นไม้ไม่ได้
เดี๋ยวขอทีมงานไปยืมไอไปยืมหัวเบิร์นจากไอที่เสือเสือมาหน่อยได้ไหมเขาบ้างหรือยังไม่รู้ดูก็หน่อย ยังไงสตอ
เหมือนเดิมก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยปรุงอาหารเราต้องชิมกันก่อน
มันอร่อยอยู่นะกูชอบอยู่นะ
ว่า ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
มันทำดีนะแต่นี้มันไม่เย็นเนาะแต่มันก็ดูดิ ตรงปกสเตาเลยนะ
นี่ตรงปกสเตาต้องมีฟองนิดหน่อย
เฮ้ยกินดี กินสเตาเลยอ่ะมาตรฐานเลยอ่ะเออ
อืม
ใครรู้ว่าต้มสวนต้นไม้ของสิบสี่
เทิดเลิกปลูกต้นไม้เลิกขายต้นไม้ไปขายเบียร์ดีกว่า
ต้องลองต้องลอง
อ่าหมดแล้ว
<laughs> ไม่ได้ถ่ายรายการอะไรเลย
ไม่ได้แล้ว มาเริ่มต้น
มีอะไรก่อน มีอะไร
น้ำ
ลองใส่เบอร์เบิลก่อนหรือเปล่า
น้ำตาลทรายขาวมีเบอร์เบิล
น้ำตาล น้ำตาลทรายเท่าไหร่
มีเบียร์
ไม่ไม่สนใจใช่ไหม
ไม่สนใจครับไม่สนใจเลย
กูว่าเราเอาเมาเหมือนกันนะใส่น้ำตาลทรายด้วยเนี่ย
อืม ก็ต้องติดหวานหน่อยเดี๋ยวกินยาก
เบอร์เบิลเท่าไหร่
มึงจะเอาเท่าไหร่ล่ะกูจะไปรู้เหรอ
กูว่าช็อตใหญ่เลยเป็นแมนอย่างเราเอาฝั่งนี้เลย
อ่าโอเคฝั่งนี้เต็มช็อตก็คือหนึ่งจุดครึ่งเอ้ยหนึ่งออนครึ่ง
กูพูดตรงนะสมัยเหล้าขาวกระทิงแดงเหล้าขาวน้ำแดงกูก็ไม่ไหวแล้วนะนี่เรามาเจอนี่อีกใช่ไหมเนี่ย
เบอร์เบิลไม่ค่อยนิยมนะในในวัยรุ่นไทยเนี่ยไทยไม่ค่อยกินกัน ที่จะไปกินกันบ่อยๆพวกแบบแจ็คโค้ก
เออ
ต้องกินผสม
แล้วอะไรอีกเบอร์ว่าอะไร
เบอร์เบิลผสมโซดาเนี่ยมันจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยชินกัน
เหมือนน้ำปลาเหมือนน้ำเหมือนน้ำปลาใส่ไอ้นี่เลยใส่เกลือน้ำตาลแล้วเอาพริกป่นมาข้าวคั่วมานี่เป็นแจ่วเลยนะเนี่ย
เมื่อวานไปกินค็อกเทลมาว่าจะมาทำในรายการแต่ว่าทำไปก็จะรู้สึกว่าไปก๊อปเขาก็เลยไม่อยากทำ
อะไร
เมนูชื่อว่า Devil Margarita
เออ
ก็คือทำมาการิต้าแล้วก็มี top ด้านบนด้วยสีแดงมันเป็นอะไรเป็นเหล้าเหล้าอะไรก็ไม่รู้อย่างสักอย่างสีแดงแต่สิ่งที่แม่งพิเศษคือปกติเรากินค็อกเทลใช่ป่ะมันจะมีขอบเกลือ ขอบเกลือบนแก้ว
เออมา มาการิต้าขอบเกลือ
อ่ะอันเนี้ยมันเป็นพริกกับเกลือ
อ๋อ
เป็นพริกกับเกลือผสมแล้วค่อยไปแตะที่ขอบแก้วแล้วกินไปมันจะเป็นเผ็ดด้วยอ่ะใส่ใส่เบียร์
แล้วไม่แล้วมีอะไรอีก
ก็มีเนี่ยมีเบียร์มีเหล้ามีอบเชยแล้วก็มีน้ำตาลมีแค่นั้นแล้วมึงจะใส่น้ำแข็งตอนไหนใส่ที่หลัง
ว่าใส่น้ำแข็งก่อนเอาพี่เอาขอน้ำแข็งหน่อยแล้วก็ใส่สเต๊าไปทีหลัง แต่คนมากเขาจะใส่ไม่เยอะนะ
ก็กินเหมือนกินเบอร์เบิลมันต้องแบบกลัวๆ
ใช่ใช่
น้ำตาลเบอร์เบิลใส่เบียร์ แล้วก็คนด้วยอบเชยจบ
ใช่จริงๆเขาจะมีเหล้า bitter อีกหลายตัวแหละเรื่องของเขา
ระวังมือ <laughs> ทำทีละอันก็ได้เพื่อน
ไม่ไม่ติดอ่ะ
เปิดแก๊สยัง
เออ
โอ้ย
<laughs> เราต้องเผาให้มันกินมีกลิ่นไหม้หน่อยหนึ่งนะ รุ่นไหม้ไปแล้วมั้งพอแล้วนะ
ครับ
เอา
ว่าเกิน
ปิดให้หน่อยทีมงาน
หมุนหมุนซ้าย อ่าหมุนหมุนปิดเออ
เฮ้ยดีดีดีโป้งดี
เอาอีกแล้ว ทดลองอะไรอีกแล้ว ตอนนี้เหมือนแบบมีร้านพะโล้เปิดข้างๆ
ไอสัตว์มันไม่ใช่พะโล้แต่มันดูแบบกลิ่นแบบนักเลงมากอ่ะอะ
มา
อ่า old fashioned แบบสไตล์คุกกุยนะครับ เฮ้ยโอเค
ไปแล้ว
ถ้าถามว่ารสสัมผัสอ่ะมันโอเคมันได้เลย แต่ปกติกูก็ไม่ได้ชอบ old fashioned ขนาดนั้นเพราะมันเมาหนักเกินไปอยู่แล้วเออ
อืม ไม่ใช่ค็อกเทลที่ไว้กินแล้วชิวๆก็ไม่ได้อะไรนะ ต่อไปที่เราจะทำคือ อ่านถูกไหมเนี่ย Bloody
Bloody Mary
Mary Bloody Mary
คือกูไปดูในสูตรเข้ามาอะนะ
อืม
ไอ้แมรี่มันมันเป็นชื่อแมรี่สักอย่างหนึ่งในเป็นดาราฮอลลีวูดแหละ
อ่า
ก็ Bloody คือ blood แปลว่าเลือดอะ
อ่า
ชื่ออาจจะไม่น่ารักแต่ตัว main
แสดงว่างานออกแดงแล้วต้องแดงแล้ว
โอ้แดงแน่นอนดิ blood เนี่ย bloody ก็คืออ่าเริ่มต้นด้วยอะไรวะไปดูดิ
มะเขือเทศราชินี มะนาวพริกไทยดำ ซอสโทบาสโก
จริงแล้วเขาใช้
วอดก้าเกลือ
จริงแล้วเขาใช้ potato paste
อ่าก็คือเป็นมะเขือเทศที่เป็นกระป๋อง
เออแต่แต่
มีเนื้อ
แต่เราอยาก
โทโต้เพส
เราเราอยากได้กินตอนตอนมาหน่อย
อ่า
เราก็ไปเจอมะเขือเทศอีกอันหนึ่งที่น้องๆก็ซื้อมามันก็น่ากินเหมือนกัน แต่ใส่ด้วยแล้วกัน ทำเหมือนส้มตำไหม
ได้
อ้าโดนมือยัง
เหมือนถ่ายรายการนี้ต้องฮึบอะต้องฮึบฮึบไว้ตลอด
ทำไมวะ
จะด่า
มีอะไรบ้างนะเกลือใช่ไหม
เกลือด้วยครับ มะนาว
นี่ส้มตำเนี่ย
<laughs> สิ มีพริกสดไหมอีดอก
แล้วไม่เราต้องใส่พริกอีกแล้วเมนูเกลืออยู่ไหน
แต่เบสคือวอดก้าเหรอ ใช่ไหม
ใช่เป็นคือวอดก้า ใส่เกลือใส่เกลือใช่ เอาปลาแดกไม่มาปลาแดก
ซอสโทบาสโก พอแล้วบอก เดี๋ยวกล้องไม่เห็น
อีกนึง อีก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  เอาพอ พริกไทยดำ จะมีอะไรอีกวะ
มะนาว พอยัง
พอแล้ว ใส่ด้วยอ่ะพอแล้วแค่นี้พอ ก็ต้องตำนั่นแหละว่า
แต่สุดท้ายเรากินแค่น้ำไงเราไม่ได้กินเปลือก
ใช่ใช่ทีนี้มีอะไรอีก
วอดก้า
แล้วก็เท่าไหร่
เกลือเกลือเราใส่ยังยังไม่ใส่เกลือ
เกลือใส่แล้วคือคือกูใส่แล้วกูใส่แล้ว
เนี่ยเราใส่ไปแล้วเหรอ
กูใส่แล้วอย่าอย่าพอแล้วพอแล้ว แล้วอะไรอีกวอดก้า
วอดก้า
เอาเอาฝั่งนี้
พอไหม
มึงว่าเราพอไหมล่ะ
กูว่าถ้ามันมีเบสเป็นมะนาวอ่ะ กูว่าใส่สาโทไปด้วยไหม
เอาดิ
เออ
เราไม่แคร์อยู่แล้ว
ใส่ตามใจ
มาแต่งตัวหน่อยไหมดูเท่ๆหน่อยไหม ทำไมทักกู อ่าโชว์กล้ามกันหน่อยดิ
ไม่ใช่หก อ๋อ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวมันหกใส่ ไม่ใช่แล้วหกเปล่าหกเปล่า
มันไม่หกมันมันเป็นน้ำเศษที่อยู่ข้างนอก
เออ นี่ขอทำบ้างได้ไหม
อ่ะ แน่นละแน่นแล้วแน่นละแค่จับไป
ทำไงได้บ้างอ่ะ ถ้าทำแบบนั้นเท่ๆแบบนี้อ่ะ
ยังไงก็ได้
ต้องมีเท่ๆอ่ะ
ไม่ใช่ตั้งแต่มาทำไอ้เหี้ย
ว่าเท่ตอนกลองนี่แหละ มันแดงไหมมันแดงไหม
อ่า แดงอยู่ แล้วก็เทใส่นี่
เฮ้ยดูดีเด้
กูว่าเนี่ยกูอร่อย เนี่ยถ้ามา คือกูถ้าเกิดเปรี้ยวเนี่ย กูแดกกูชอบ
ไม่มันต้องเปรี้ยวอยู่แล้วบัดดี้แมรี่มันจะปิดเผ็ดๆหน่อยนึงนะ
อร่อยเลย อร่อย
โหกินดีนะ
อืมอันนั้นกินปากกูโทษที
ไม่ไม่กินทาบัสโก้ด้วย
อ๋อ อร่อยอันนี้อร่อยเลย
ได้กินซอสพริกศรีราชา
ฮะ
ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลอันนี้กินเพื่อสุขภาพ เป็นเมนูค็อกเทลที่กินเพื่อสุขภาพไม่ใส่น้ำตาล No
เออดีรู้สึกว่าแบบโอ้อีกมิติหนึ่งอ่ะ
มีโต๊ะไหนอยากชิม
มีต้นไหนของเสืออยากชิมบัดดี้แมรี่ไหมครับ <laughs> ทีมงานชิมก่อนแล้วกันนะ
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยเลย จริงๆทุกครั้งที่มาถ่ายก็คือมากินเหล้านั่นแหละ
ใช่ต่อไปแล้วเนี่ยพอตัดจบเรากินเหล้ากันแล้ว
อ่ะ
ปกติปกติเนี่ยไอตอนแค่ไทยกูต้องเมาเลยกูยังไม่เมาเลยวันนี้มันมันง่ายไปหน่อยนึงนะวันนี้ก็
แต่หลักๆคือเรามาสถานที่สถานที่ใหม่
อ่า
ออกนอกสถานที่หน่อยเพื่อ
เออ
มาโปรโมทร้านนี้เสือเสือ
เสือเสือบายลาบเสียบร้านเท่ๆที่สุดย่านสายไหม
ถ้าใครไม่สะดวกไปแถวอ่ามาบุญครองจินทอมสัน ก็มาที่นี่ได้
ใช่เพราะอันนี้ก็อยู่ชานเมืองกลับบ้านง่ายก่อนเข้าบ้านเออ บรรยากาศชิลๆนั่งดื่ม
มันเป็น outdoor แล้วก็กว้างมีที่จอดรถ
เออ อืม
ไปจิมทอมสันบางทีไม่มีที่จอดรถ
ทำไมอ่ะลูกค้าลูกค้าเต็มเข้าผิดเข้าผิดซอยแล้วไงวันนี้เมนูเราตั้งแต่แบบเล่าชาวบ้านเล่าอะไรยังไงเล่าไปเรื่อย
เขาผิด เขาผิดเฉยๆ ถ้าเกิดว่าบ้านๆกินได้ไหมมันกินได้ทั้งหมดที่เราทำมากินได้หมดเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ชอบที่จะกินกันแบบนั้น
อืม
เราเน้นกินเหล้ากินเบียร์ง่ายๆมากกว่าแต่เนี่ยมาลองทำให้ดูว่าจริงๆอ่ะพวกเหล้าที่เป็นเหล้าพื้นเมืองเหล้าบ้านเราอะไรเงี้ยมันสามารถไปผสมทำค็อกเทลได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าลองไป search ดูในในเน็ตอ่ะมันจะมีพวกร้าน ร้านที่เป็นพวกค็อกเทลบาร์ที่เขาทำเป็น signature ของเขาอ่ะ ถ้าอย่างที่ภูเก็ตมันมีร้านชื่อสี่สามบาร์ อันนี้แนะนำให้เลยสี่สามบาร์เขาเป็นแชมป์ของภาคใต้หรือว่าอะไรสักอย่างเขาคิดค้นแบบสูตร สูตรค็อกเทลหลายๆแบบมีรสลาบมีรสขนมมีรส ก๋วยเตี๋ยวมีรสอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เป็นพวก library จะทำค็อกเทลจากเอ่อนิทานหนังสือต่างๆหนังสือเรื่องนี้เป็น feel นี้เขาก็คิดค้นค็อกเทลขึ้นมาชื่อร้าน library แต่ที่กูเจอที่ภูเก็ตนะ ไอ้ library มีหลายสาขาแต่ว่าอะไรในสาขาอื่นไม่แน่ใจว่ามันมีมันมีแบบนี้หรือเปล่า
คือ ค็อกเทลกลายเป็นเรื่องของประสบการณ์
อืม
อ่ามากกว่าที่จะเมา
อืม
เข้าใจไหมหมายความว่าประสบการณ์ลิ้น
อ่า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 
ประสบการณ์ลิ้นประสบการณ์การที่จะได้คุยกับบาร์เทนเดอร์ว่า
อ่า อืม
วัตถุดิบท้องถิ่นวัตถุดิบที่นั่นเป็นยังไงน้ำตาลที่ไหนยังไงอ่ามีอะไรแบบเนี้ยมะเขือเทศจากที่ไหนยังไง
อืม อืมอืมอืม
เป็นเรื่องแบบนั้นมากกว่าคือ
คือกูมองว่ามันมากกว่ากินเหล้า
อ่า
มันมีหลายๆอย่างที่เป็นแบบ มันเป็นงานมันเป็นงาน art อ่ะมันเป็นเหมือนแบบเออบาร์เทนเดอร์เขาคิดเรื่องนี้เขา create ให้หรือว่าบางทีมึงเข้าเข้าไปในร้านอ่ะแล้วมึงไม่เอาเมนูที่เขามีอยู่ก็ได้ มึงบอกว่ากูชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็สามารถเนรมิตให้มึงแบบกินได้โดยที่มึงรู้สึกว่า
อ่า
เอ้ยมันเป็นเฉพาะของมึงนะ
อ่าอ่า
มันจะมีช่วงหนึ่งที่กูบ้าค็อกเทลกูก็ไปแบบนั้นแบบเอ้ยผมไม่เอาเมนูในร้าน แต่ผมอยากได้เปรี้ยว
อืม
อยากได้เมา ผสมอะไรมาให้ผมกินก็ได้แล้วเขาก็จะ create ขึ้นมามันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าโอมากาเสะของอาหารเหมือนกัน
ใช่กูคิดว่าค็อกเทลเหมือนโอมากาเสะเหมือนกัน
เป็น feel แบบนั้น
กูก็เคยพยายาม พาตัวเองไปที่ตรงนั้นเหมือนกันอ่าอ่านด้วยศึกษาด้วยจัดกิจกรรมแบบนั้นด้วย
อืม
สุดท้ายก็ one stop service
อืม
<laughs> ที่เบียร์เหมือนเดิมเพราะว่า คือคือมันมันแล้วแต่ประสบการณ์คนเนาะ
อืม
เออเออแต่อย่างที่โป้งว่าแหละว่าวันนี้เรา อยากแบบเนี่ยผมก็ทำสาโทมาทีมงานโป้งก็เอาเหล้าอู่มาเอาแบบผักผลไม้มาลองดูว่ามันจะ mix and match ได้ไหม
คือถ้า
มากินกับลาบเสียบมากินแบบนี้เนาะเออ
ก็ถ้าพูดง่ายๆคือเราไม่ได้ต้องการ จะมาอวดอ้างว่าเราทำสิ่งเหล่านี้เป็นแต่เราแค่มาทดลองทำกันดูว่าอันนี้มันก็ทำได้มันก็กินได้สุดท้ายแล้วมันก็มันมันก็กินได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันที่เราชอบ
ใช่นะเพราะว่าคุกคุยเราตั้งแต่เราทำมากี่ อี พี เนี่ยมันก็เหมือนทดลองนะ
อืม
มันเหมือนว่าเราแบบหา way ใหม่ๆหาทางใหม่
คือถ้าเกิดมึงจะบอกว่าเออมึงทำแบบเออหมูกรอบสิมึงไปดูในเน็ตได้เยอะแยะแต่ว่าเราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำขึ้นมาว่ามันเป็นแบบที่เราคิดกันขึ้นมาอะไรเงี้ย
ๆอืมอืม อยากอยาก
มันสนุกดี
อยากทำจากประสบการณ์เราด้วยเออตั้งแต่เหล้าขาวไอ้กระทิงแดงเหล้าขาวน้ำแดงจนเหล้าปั่นไอ้อะไรนั่นก็ว่าไปแต่เราคือ
ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
เราทำทุกอย่างจากพื้นฐานที่เราเคยเติบโตมาแบบนั้นก็เป็นแบบนั้นไปอาจจะอีสานบ้างไม่อีสานบ้างเรื่องของเราเนาะ
อืม จริงๆถ้าวันนี้เรามีพวกเออเขาเรียกอะไรยาดอง
เออ
มาเล่นอีกอีกนิดนึงอ่ะมันก็จะสนุกมีอะไรให้เล่นมากขึ้นอ่ะถ้าพูดถึงร้านค็อกเทลมีอีกร้านหนึ่งที่แนะนำรุ่นรุ่นรุ่นพี่รุ่นพี่ร้านซิมเทคที่ภูเก็ต
สรุปเลยดิเพื่อน
วันนี้ประมาณนี้วันนี้ที่พูดมาทั้งหมดก็คือสรุปแล้วแต่ว่าเนี่ยแนะนำร้านเสือเสือ
นั่งสบาย
สายไหม
เออพัดลมเย็นเย็นร้านเนี้ย
อืม
พนักงานล้างพัดลมทุกทุกอาทิตย์ <laughs>
โอเคจบกันไปเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับผม
แล้วใครจะกินต่อใครจะแดกต่อ
กลัวกูไปมอมเมียคนนิดนึง